นุนดนตรีกศิลับสนิทคิดว่าจะต้องได้จัดตอบสนองตามคำเสนอ ของทางพี่ทางน้องแต่เขาจากใจจริงของทางทีมงานเคยลักซาว ขอแต่ว่าพี่น้องขอกันมานทีมงานศิลปะดนตรีเขาจัดให้สวัสดีเฮียเสิร์จากเจ้สายทอง เจ๊แก้วแล้วก็ทั้งเจ๊แหล่เขาเด้อ คณะทีมงานจากทางสวรรณเขตแดนนครหลวงเขาเด้อ สากล สิเริ่มต้นก็แบบรับวงในรับไปสักก่อน สิมีงานเมืองลาวเข้าไปได้แล้วก็สาวแหล่บ้านนาไปได้แล้วก็สิมีหลายๆเสียงเพลงยันนก็สิโยนโยนไปห้องเพราะละคณะทีมงานพี่น้องจากทาง แขวงไชยบุรีเขาได้เด้อจังหน่อยเด้อ หอบที่เอาทางสวรรณเขตและก็ทางนครหลวงเขาสักก่อน นะทาง เจ้สายทองมาคณะทีมงานเจ้ามาเปิดทีมงานเท่าละนะ ได้เป็นเกียรติขึ้นอบอุ่นนะแต่ด้านบรรยากาศระบงสมัคคีเอิ้นง่ายตัวละเนาะอันนี้แหละคนมักมวนตัวจริงของแท้เนาะเอิ้นปุ๊บมาปรับฮอดเถิงทางด้านหน้าเวทีขอบมกขอบใจเด้อเจ้เด้อผู้ใดเนาะเจ้สายทองยกมือขึ้น เออเจ้าเจ้าขอบใจเด้อเจ้เด้อแล้วก็เจ๊แก้วเขาได้เจ๊แก้วผู้ใดเนาะเจ๊แก้วเออเจ๊แก้วส่วนนั้นพายกระเป๋าใหญ่ๆนี่แม่แล้วล่ะเนาะ <laughs> เจ๊เล่เขาพร้อมเออขนาดทีมงานเขาพร้อมเนาะ บัดนี้ก็สะเซิน นะ ทั้งเสียวาสนาเขาเด้อนะนำทีมนะทีมงานจากสวรรณเขตและก็นครหลวง เจ้าเฮเซิน นะจับเจาะทั้งสี่ห้าเจ้เขาได้รับเป็นเกียรติบรรยากาศระวงสามัคคีสักคนนะสลับอยู่ในช่วงนี้แล้วก็จะหน่อยก็จะโยนไปทั้งพี่น้องแขวงไชยบุรีแล้วก็จะโยนไปทั้งทีมงานทั้งผู้บ่าวขี่ดื้อเขาเด้อนะจากนั้นจะโยนโยนไปเด้อทั้งหอบระวงเด้อ อ๋อพี่น้องจะถึงเมืองหาดโคตรใจใหญ่เออบ่แม่นใหญ่ตั้งแต่ใจบ่แม่นใหญ่ตั้งแต่หน้า บักผีบ้ากันใหญ่นำแต่เด้อ <laughs> เออแขนขานั้นกันใหญ่น้ำนะพี่น้องทั้งเมืองหาดเขาเด้อโอ้หูจักดีนะครับพี่น้องทั้งเมืองหาดนี่สบายแล้ว ปัจจุบันนี้ทั้งทีมงานสวรรณเขตนครหลวงเข้ามาแล้วนะทีมงานดนตรีเขาจัดไปตะกอน งามเมืองลาวเขาไปตะกอนแล้วก็ สาวปากถวยเขาได้แล้วก็สิมีสาวแหล่บ้านนาตามคำเสนอพัดพร้อมเด้อนะสำหรับครอบนี้ให้มีความสุขทุกทุกท่านบัดนี้เซิน สาวปากถวยไปสักก่อน
สาวเมืองปากสันเป็นอันว่าบุญเหลือแสนไปขายเครื่องเลยไปได้แฟนซึ่งแลนลงมาปากโทน อายมาแต่ไกลแต่ภาคใต้ ขับรถแก่ควายหยุดพักสาวแวะบุญปากทวยโศกอำนวยจึงได้พบกัน เที่ยวงานคืนนั้นอุดหนุนจากอายทั้งคืนเสิร์สู้ใจจากพ่อคนยืนทั้งคืนอายใจบ่อัน ของแก้มและเบียอายสวยเสียให้นางทุกอันก่อนจะลาจากน้องคืนนั้นอายยังคานวางอีหลี อายยังให้คำสัญญาสาบาน ว่าจะฮักเดียวมันบ่เปลี่ยนพันสัวหน้าตาปี ว่าบ่ลืมลงจะซื้อต้องต่อสัญญานี้ขอวอนฟ้าช่วยเป็นสักขี ธรณีช่วยเป็นพยานยามอายจากไป ห่างไกลใจน้องงวมเหงา คิดถึงสายทุกแรงทุกเศร้างวมเหงาคิดฮอดจอมขวัญ อายเมื่ออยู่เวียงแม้นได้เฮียงกับสาวเวียงจันทร์คิดฮอดเดสาวเมืองปากสันอย่าเปลี่ยนพันเดืออายคนดี ขออนุญาตเกี่ยวกันเด้อโศกมานก็แล้วกันเด้อ อายยังให้คำสัญญาสาบาน ว่าจะฮักเหนียวมันบ่เปลี่ยนพันสัวหน้าตาปี ว่าบ่ลืมลงจะซื้อต้องต่อสัญญานี้ขอวอนฟ้าช่วยเป็นสักขี ธรณีช่วยเป็นพยานยามอายจากไป ห่างไกลใจน้องงอมเหงาคิดถึงสายทุกแรงทุกเศร้างวมเหงาคิดฮอดจอมขวัญ อายเมื่ออยู่เวียงแม้นได้เฮียงกับสาวเวียงจันทร์คิดฮอดเดสาวเมืองปากสันอย่าเปลี่ยนพันเดืออายคนดี สาวแหล่สาวแหล่ ฮึฮึฮึ
มาใส่งานสาวแหล่ดูแท้เนาะ ได้มาพบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาว่าได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานพระป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี อายขอฝากหักน้องฝากไม่เตโปรดสงสารปานี และเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ยันแต่น้องคนนี้บ่เห็นใจ นึกเอวอายยากจน คนบ่มี อายจะหาเงินทองมาขอแต่งข้าดองแพงอายพอจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอบใจทั้งวันและน้ำใจนะอันนี้แหละเพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ดี <laughs> ให้โชคหมาลำรวยลำรวยเด้อ ได้มาพบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาว่าได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานพระป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี อายขอฝากข้างน้องฝากไม่เตโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อายนี้จากเวียงมามาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ย่านแต่น้องคนนี้บ่เห็นใจ นึกตีว่ายากจนคนบ่มี อายจะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองแพงอายพอจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ อะโยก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 เฮ้ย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 มา
พอทราบอายุวันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาเล็ดเล็ด น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวยยังเต่งยังเถิงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจางขาวเหมือนนางอามวย ยิ้มก็หวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว พอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วแจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อดันละน้องเอ้ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองยี่สามสิบดูสิยังสวยอ้าว ท้อใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อดันละน้องเอ้ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองยี่สามสิบดูสิยังสวยไปเลยเลย ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองส่วนความเศร้าให้ดาวใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก่เกินกาลเหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเบียนมองและไม้ตาในวัยชราย้อนยา อาแต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมมาบ้าน สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกันเอาเยอะ แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยม มาบ้านไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างมือกลองก็ดีพอเอารูปร่างมือกีตาร์ก็ดีพอเอารูปร่างมือเบสก็ตุ้ยพอเอารูปร่างมือคีย์บอร์ดก็ดีพอแล้วรูปร่างโคศกก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
ขอเสิร์ชทานพักผ่อน จะนำปัจจุบันมีแต่เสิร์ชมาฟ้อนเสิร์ชพักผ่อนนี่บ่บอกจักบาทบ่ปัจจุบันทีมงานศิลปดนตรีเขาก็เอาให้ได้เปิดเด้อมีทั้งเสิร์ชมาผ่อนมีทั้งเสิร์ชพักผ่อนพร้อม จะได้ให้เด้อทั้งผู้บ่าวคิดเด้อทั้งเมืองหา